กันเลย เผ็ดแน่ๆเลย
ใส่พริก กลัวไม่น่าพริก โขลก กูฝามะนาวหอมมากเลยนะ ได้กลิ่นมะนาวหอมมากเลย
มะนาว
น้ำลายไหลแล้ว
ด้วย
กลิ่นมันหอมยั่วมาก
ใส่ปลาหมึก
ครับ ต่อไปนี่ พระเอกของเราปลาหมึก ใส่หมดเลยนะ
อืม
เป็นเขาเรียกอะไรปลาหมึกหนวดนะ
หนวด
หนวดปลาหมึกดูสีสัน โอ้ตำปลาหมึก ว้า โอ้น้ำลายไหล เดี๋ยว หาที่กินนี่เมนูข้างบ้าน <laughs> อะไรนี่
โคโยตี้
ก้อยกุ้งเนี่ย โอ
โคโย้ตี้ตายโคโยตี้โคโยตี้
นี่ ครับ ก้อยกุ้งเนี่ยนี่ใส่ มะกอก มะกอกได้เป็นน้องไม่มันมะเงกมะเงกเขกัวได้ <laughs> ครับสวัสดีครับผู้ติดตามรับชมนะครับกินไปทั่วกบส วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ ทำอะไรกันเนี่ย ไม่รู้ ได้ไง นั่นอะไรเนี่ย
ตาม ปากมัน
ปลาหมึกเหรอ
ปากปลาหมึก
โอ้วันนี้
ตำ
เราได้ปลาหมึกมา นี่ไปตลาดมาเมื่อกี้
นี่ไง
เป็นหมึกอะไรไม่รู้ เป็นหนวดมันเนาะ
หนวดหมึก
หนวดหมึกนะ นี่ มาเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะ ทำเมนู
ตำปลาหมึก
ตำปลาหมึกนะเดี๋ยวซอยปลาหมึกแล้วก็ตั้งน้ำร้อนๆลวกนะครับ ลวกพอให้มันสุกนะครับแล้วเอาไปตำกัน นะเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้ต้องกินสุก
เดี๋ยวสักครู่แล้วกันเดี๋ยวให้คุณแม่ ซอยปลาหมึกก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบกันนะครับวิธีการทำโอ้ไฟสว่างพอดี รถก็มา อ่ะ สักครู่ครับ มาครับมาถึงเวลาที่เราจะต้องตำหมดแล้ว นี่อันนี้ใส่อะไรไปเนี่ย
ใส่พริก
พริกแห้ง
พริกขั่ว
นะ โอเคครับนี่มะละกอเรานะครับไปซื้อที่ ตลาดมา เขาขายเป็นชุดเลยนะครับเนี่ยชุดละ20 บาท นั่นมันจะมีมะละกอเส้นนะเขาขูดไปแล้วมะนาว1ลูกมะเขือเทศนะครับแล้วก็ถั่ว นะครับแล้วก็น้ำปลาร้า นี่น้ำปลาร้าเขาแบบ ไม่ได้ต้มอ่ะ
เราไม่เอา
ไม่ได้ต้มเนาะ นะนี่ ปลาหมึกเรา ครับลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะตำใส่พริกแห้งพริกสด นะครับใส่ด้วยกันใส่กระเทียมไปแล้วนะครับเมื่อกี้ นะครับผงนัวอย่างนี้นะผงนัว โขกปุ๊บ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 
น้ำตาล
ใช่ลืมน้ำตาล
ถามเมื่อกี้นี้ว่าน้ำตาลเนี่ย
<laughs> เอาลืม นานรอสักครู่ครับอ่ะต่อครับ
ถามกันลืม เพชรแน่ๆเลย
ใส่พริก กลัวแม่พริก โขลกพริกก่อนสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะใส่ เอ้าผงนัวครับ ต่อไปใส่ผงนัวใช่ไหม
ผงนัว
นี่ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ โอ้โคกนี่ <laughs> ใส่อย่างหลาย ไม่ให้อร่อยยังไงเว้ย
น้ำปลานิดนึง
ใส่น้ำปลานะครับต่อไปเป็นน้ำปลาใส่นิดนึง สักครึ่งช้อน ใส่ก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำปลาแดก ปลาแดกอันนี้เป็นแบกต้มสุกนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วใส่แล้วแต่ ใส่เยอะมันจะนัวหน่อยนะ ใส่ไปก่อนครับ ทัพพีของเรา ตามด้วย ตาลมะพร้าวครับ ส้มตำเนี่ยต้องใส่น้ำตาลมะพร้าวนะถึงจะอร่อย
ไปใส่น้ำตาลอื่นไม่อร่อย
แต่น้ำตาลทรายไม่อร่อยนะ
ไปตำวันนั้น
รสชาติมันจะเปลี่ยนเลยนะ คนละรสชาตินี้ โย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  ก็เรียกอะไรโยโย่นะ
เงาะเงาะเงาะเนี่ย อะไรกันเลยต้องมาถาม
ตำคนให้มันเข้ากันนะครับ
เดี๋ยวน้ำตาลมันไม่ละลาย หอม หอมจัง
เดี๋ยวเรา ตำแล้วก็กิน กับขนมจีน นะ
หอมจังเลย
ขนมจีนต่อไปแม่ตายใส่ มะนาวครับ ขนมจีนเรา ตำปลาหมึกนะครับกินขนมจีน ขนมจีน ฝาดมะนาวหอมมากเลยนะ ได้กินมะนาวหอมมากเลย
มะนาว
น้ำลายไหลแล้ว
ไม่ว่าอะไรนะ
กลิ่นมันหอมยั่วมาก นี่ ผักไปสามชิ้น
ชอบเปรี้ยว
ก็เรียกอะไร สามเปียงสามอะไร <laughs> สา
สามเสียง
มเสียงอะไร
<laughs>
ไม่รู้เขาเรียกอะไร
เรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ
ฮะสามตอนเนี่ยยบานในสามตอนเนี่ย
วางไว้ในนั้นแหละ ใส่ไปหมด
ใส่ถั่วไปครับ ถั่วแล้วก็ ตำแหลกมันไม่อร่อยนะ
ไม่อร่อย
แล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าเราชอบลักษณะแบบ ใส่เป็นตอนๆอ่ะพอแตกๆเฉย เขือเทศครับ นี่ใส่ลงไป ปาลงไป ใส่หมดเลยนะ
หมดเลย
อร่อยมะเขือเทศ ชอบกิน
เพิ่มความเปรี้ยว
ขนาดไม่เสร็จยังน้ำลายไหลขนาดนี้
ไม่อร่อย
มันไม่ได้กลิ่นมะนาวกินเลยหอมมาก เสียงครก อ่ะ
โคกอะไร
ถ่ายกันหน้าบ้านเนี่ยนะครับรถเข้ารถออก นะ วิถีชีวิตนะครับของคนโรงงาน บ้านต่างแดนมา นี่ตอนเย็นก็ชิมอ่ะ เป็นไง นัวคัก ขาดอะไรนะ ขาดเอียง
เดี๋ยวช้อนติดน้ำตาลนะ พอละ
โอ้
เค็มๆเลย
อ่ะต่อไปครับ
สวดลงไปหมดเลย
ได้เวลาก็ นี่ใส่ไปรอ มืดๆหน่อยนะเพื่อนๆช่วงเย็นแล้วนี่ประมาณ จะทุ่มหนึ่งแล้ว ครับก็หาของกินแรงกันของกินเย็น นะ เราง่ายๆแล้วกันวันนี้ส้มตำ ตำปลาหมึกกับขนมจีนนะ ง่ายๆกินกับผัก โอ้เสียง สากเสียงโคกกระทบกันป้งปังป้งปังเลย ได้ยินถึง8บ้านนะมั้ง <laughs> อยากให้เพื่อนๆได้กินจังเลยนะหอมมากจริงๆนะผมไม่ได้ แสดงเลย <laughs> น้ำลายไหลตลอด แล้วอยากกินอย่างนี้ไม่รู้ตอนนี้ น้ำลายไหลมากเลย
เอามะนาวมาใส่เลย
อ๋อรถมาครับมาอีกแล้วครับอ่ะ ขยับหน่อยเพราะว่าเรา หน้าบ้านเนาะห้องเช่าแล้ว แล้วก็วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับกำลังออกไปทำงานกัน โอเคครับ
ก็ใส่ปลาหมึก
ต่อไปนี่ พระเอกของเราปลาหมึก ใช่หมดเลยนะ
ใส่เลย
เป็น ก็เรียกนะปลาหมึกหนวดนะ
หนวด
หนวดปลาหมึกนะ
หนวดอะไรไม่รู้
ไม่รู้เรียกถูกเรียกผิดก็ขออภัยแล้วกัน
คนเอาเอง
กินเป็นอย่างเดียวครับ <laughs> โอ้ มืดหน่อยนะถ้าเพื่อนเห็นยิ่งสีสวยเลยนะ
ถ้าซื้อก็
นี่ โอ้ เราไม่ทำตอนใหญ่นะครับเพราะว่า บางคนไปใส่ลวดที่ปากมากินไม่ได้เคี้ยวไม่ได้ โอ้โห หอมมากเลยอะ หอมมาก น่ากินอ่ะ นี่ครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเทใส่ คุณแม่ตาย นี่โอ้มืดนะ โอ้สี น่ารับประทาน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค เหมือนลูกอะไรสักอย่างนะเวลาซอย <laughs> มันสีสวยมากเลยนะโอ้ดูเพื่อนๆ โอ้โหนี่ แล้วเราแก้มผักนะมีผักมีผักกาด นะครับแล้วก็ผมซื้อนั่นมา มะระขี้นก ขมนะกินแก้มไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่าแต่ดูแล้วน่ากินมากโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวไปตั้งนี่ โอ้เดี๋ยวมืดไปหน่อยถ่ายใกล้ไฟนะ โอ้น่ากินไป สีสัน โอ้ตำปลาหมึก ว้า โอ้ทำไรอะไร เดี๋ยว หาที่กินมาครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนี่เดี๋ยวได้กินกันแล้วนี่โอ้โห
ทดสอบ
ดู ตำปลาหมึกเรา
ให้ไหลให้ไหลข้าวเหนียวดำ
นะนี่เมนูข้างบ้าน <laughs> อะไรนี่
โคโยตี้
กุ้งโคโยตี้จะตายแล้ว
ก้อยกุ้งเนี่ย
ใช่
โอ
โคโย้ตี้ตาย
นี่นะ
โคโยตี้โคโยตี้
ซอยอะไรกระเทียมบ่เนี่ย
เออ
โอ
กับแกม้กับแกม
กับแกมผักเล่นนี่หนึ่งพักครับ
กับแกมแมงพัก
ดูข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอย่างนี้
ข้าวเหนียวกำ
ข้าวเหนียวก่ำ
ข้าวเหนียวกำ
ข้าวเหนียวแดงกันเนาะ
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
ให้ไหลให้ไหล
ดำแดง โอ้ผักหลายนะครับผักหลายแล้วดิ
โอ้ หลายหลาย
วันนี้เราจะกินกับข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวเหนียว
มีขนมจีนมีขนม
ทั้งข้าวเหนียวทั้งขนมจีนแล้วกันนี่
เอาอะไร
นี่
ขนมจีนเหรอ
โอ้นี่ครับ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
มะระขี้นก
น้ำจีนก่อนอัดด้วยข้าวเหนียว้
โอ ปลา แซ่บบ่ล่ะ
ครับครับครับ
นะ กิน
แซ่บนัวแซ่บนัว
ผักก็หลายหลายวันนี้เนาะ
เก็บมาทางสวน
มายุงก็หลาย <laughs> กินแข็งก็ยุงวันนี้ มาครับ เดี๋ยวกินขนมจีน
ไม่ต้องช่วงอยู่จากจืด โคโยตี้เราอยาก
เป็นไง คือไหม
สับสับสับ
ตำ ปลาหมึก เป็นไง โอ้ย่องเจ้าของไปตามเองก็ย่องเองเลย ตำเองก็อร่อยเองเหรอวะเนาะ เอามาครับนี่ ดูปลาหมึกเรา
แต่เราจังหน่อย
โอ้เรา
แต่เราจังหน่อย
ปลาเจครับ ดูปลาหมึก เดี๋ยวหมดใจไม่ไหวอะชิมอ่ะ <laughs> กินได้ไหนไม่ชิม
ไม่เอาเราจะต้องกิน
อืม ใส่มะกอกไว้ฮะ
มะกอกมะกอกมะกอก หลักฐานคนโต
ก้อยกุ้ง เออ จกคนเดียวฮะ
เนื้อดำเนื้อดำ
ถ้าเป็นข้าวเจ้าก็จะเป็นข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
นะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียว
ไม่ใช่ข้าวกล้องเหนียว
เรียกอะไรข้าวกล้องเหนียวไม่มีนะ มันเป็นข้าว ไหนลองชิม
ข้าวเหนียวดำ
ก้อยกุ้งของเรานะครับ
โม่เผ็ดเนาะต้องเอาพริกมาโปะ
โอ้คำใหญ่โพดว่าเขา โว้ใหญ่เข้าปากได้ไหมเนี่ย
อากว้าง
อืม น่าเหรอ
มาเลย
มกเห็ดมกเห็ดมา
มาเลยเหนียว
เห็ดมา
โอ้เขาอยู่เนาะ
มาเบิ้งมาเบิ้ง
ผักเลย
มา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 คู่ปรับคู่ปรับมา
ปกติ ครับ
ครับตำปลาหมึกอะมา
ตำปลาหมึกว่ะ ครับ
ดูดูดู มะเขือเทศ
โอ้
เหนียวปั้น
ครับครับ
เหนียวไหล
เอาข้าวเหนียวไปสู้หมูกินยังอยู่เลย
ซื้อมาอยู่
คือบอกว่ามีข้าวเหนียวอยู่
แซ่บปะ
มากินแล้ว
จับจับ
แซ่บเลย
ฮะวาซาบินะ
นะ เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบเลยแซ่บอยู่ด้วยเนาะ
สามขวบผู้เก่งกล้า
ข้าวเหนียว ครับ ก้อยกุ้งแน่เลยใส่ มะกอก มะกอกได้เป็นน้องไม่มันมะเงกมะเงกเขขัวได้ อ๋อ
นี่เลยนี่ ตำกุ้งสดหมู
ตำปลา
ตำปลาหมึกโอ้
อืม
ลองดูลองดูดู
น้ำมะลาวมาเลยแซ่บ กินก้อยกุ้ง
ชิมชิมดูหน่อยชิมดู
อ๋อ
ตำ ปลาหมึก
อืม เลยอ่ะ
ครับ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 
แซ่บเลยแซ่บปรุงนุ่นเลย
มัน
ปรุงนัวหก
ตำปลาหมึกได้มันตำบักหุ่ง
ครับครับครับรสจัดรสจัด จัดว่าอร่อย
เดี๋ยวอิ่มก่อนเนี่ย ต้องคนนกนั่น
อืม
ปล่อยมันอิ่มเลยกินเบียร์นะ
กินเลย กินจะได้อิ่มก่อนเขาเนาะ เรา
นะกินไปเรื่อยๆครับ
ครับครับวาซาบิวาซาบิอ่ะ
นี่ทิ้งหมูด้วยนี่
ทิ้งหมูทิ้งหมู
กินน้ำกันนี่แหละ คือไม่ยายมานี่รถ ครับ
เอาตัวนี้กว่า
แบบเลย นี่อย่างนี้นี่อย่างนี้ ต้มเห็ดบ่
มกมกมก
มกเห็ดบ่
มกเห็ดมกเห็ด
มกเห็ดลอยน้ำ
เห็ดอย่างน้อเห็ดอย่างน้อ
ลองชิมดูชิมดู
เห็ดอย่างดู โอ้ควัน
เอามากินนี่
ร้อนเนี่ย
เห็ดอะไรนะเห็ดเกาหลี
เบิ่งมัน
จะเอาใส่ถ่านไม่ได้เลย
อืม
กำลังเร่งมันอยู่
ถาดถาดถาดกระจาดหน่อยนะ
เอามาเนี่ยมึงก็ต้องมันถาด
เนื้อกระถางต้นไม้อะใส่ไปเถอะนะเยอะแยะ
อืม
เนี่ย ว่าเนี่ยมึงอยู่ถาดเนียงวะ
แซ่บเลย
นึกว่ายึดใจไปใส่ทานมั้ง
แม่นนะ กระจาดไปใส่ท่านนั่น
กำ
เอาไปใส่ทานหน่อย
เหนียวดำ
อ่อนอยู่เด่นเนาะ
ไหน
อุ้ยหนูจังอ่อนอุ้ยหนกจัง
อ่อนอยู่อ่อนอยู่
กับแรกมันก็อย่างนี้
จะแซ่บเลยโอ้ขอหน่อยเด้อกระเทียมนี่
เอาเลยเลย
ลุกลุกลุกเลย
คุย
รถมาแล้ว
มากับจอยไปกันนั่นแหละโอ้มา
จอดไว้ก่อน
อืม นี่นี่มันละนี่
โอ้
เขากันเป็นอย่างนี้
ผักแดงเจ้ายังนะ
อืม
โอ้เป็นว่าได้บ่
จับ
โอ้
กันเริ่มครับอืม บ่าวเท้ามันแซ่บ
ข้าว
อืม มาแล้วครับมาเด้อ
ตำกุ้งสด
อาหารแนวอีสานหมดเลย
ตำปลาหมึก
ตำปลาหมึกตำ โคโยตี้
ไม่ได้ตอนนี้
มกฮัน ข้าวเหนียวดำ
เหนียวดำ
เขากำเพิ่นเขากำมันดอกเพิ่นเวียงก็คนอีสานเพิ่นเขากำ
เขากำข้าวเหนียวกล้อง
คนไทยเขาเอิ้นข้าวเหนียวกล่อง
ข้าวเหนียวดำมาแล้วครับ เขาก็ลามเลย
ต้มเผ็ดเอียงหรอ
แซ่บเลย
สังขยาข้าวเหนียวดำ
อืม
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ตามเลย
ตัวเนาะ มีเสียง
อืม
ยังกิน
แล้วก็กระเด็นออก
นี่เนี่ย
มาครับ นี่ ตั้งกล้องดีๆละกินกันขนมจีนนะ ขนมจีนหรือข้าวปุ้น
ขนมโจร
ขนมจีน <laughs>
ขนมโจร
กินไปครับ
ขนมโจร กับตำปลาหมึก
ได้ไหม
อันนี้มกเห็ด
จะพากัน
โอ้ยเป็นเห็ดอันนก เห็ดดินมันห่อไหม
อืม
นี่คักว่ะ
ตัดขาเชือก
ตาห่วงเขาบ่
โอ้โห
นะคะตาห่วงเขา เป็นนางเอกได้ไหมเนาะ
เราสาธิตท่องกันตะกอนมือ
เอกช่องมาแล้ว
นางเอกช่อง
เป็นนางเอกช่องเลยเว้ย โอ้ใบบักขามเลยตอนจบ โอ้ลืมตัวนี้ โอ้ ตาล่างมือเลยเว้ย ลืมใบบักขาม
ของหวานบ่
ของหวานของหวาน
ของหวานตบท้าย
แม่น แต่นอก
เหมือนหน่อยที่แก่เป็นไป เหมือนหน่อยกว่าแก
มันแกง
มันสิคือเขาดอเนาะ
โอ้เน่าวะ
ดุกดิกดุกดิก เดี๋ยวเจอข้าวเดี๋ยวเจอข้าว
อันนี้ยังเนี่ยพี่ใจ
มกหนึ่งเฮ็ด
หนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็เฮ็ดมกเฮ็ดอันนี้หนึ่ง
คนละอย่างกัน
คนละอย่าง อันนี้หนึ่งอันนี้มก มกแต่กลายเป็นแกง
มกสูตรมั่วเนาะ
มกแต่ว่าหันจะซดน้ำนะ เขาเรียกว่าอย่าง แกงตัวแม่นบ่
เอาหมูกระเทินเนาะ
มกเฮ็ด ว่าหันจะซดน้ำ มกเฮ็ดซดน้ำ
อืม
แต่บ่คุย
จะติดคอนะ
แอบไปเรื่อย
ว่าติดคอนะ
คุยติคุยติ โอ้ย ของหวาน
เดี๋ยว
ขั้นใบใส่เขาเป็นของหวานอยู่ขั้นกินแต่เพิ่นหันจะเป็น
ของเปรี้ยว
เอาน้ำ
กระเทย
โอ้โหเกือบหมดแล้วครับเนี่ย มา เดี๋ยวเราปิดคลิปกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็กินอาหารกันแบบบ้านๆเนาะ มีส้มตำปลาหมึกนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไร ก้อยกุ้ง <laughs> นะใส่มะเงกใส่มะกอก <laughs> โอเคครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กินไปทั่วคบสนะครับ ความสุขอยู่ที่การกินนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวมาชมกันว่าเราจะทำอะไรรับประทานกันและกินกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ข้าวเหนียวติดมือเลย
เต็มมือเอเย่เลยของแท้